Click on Zombie Apocalypse.
ฮัลโหลสวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับช่อง PYB Finland Channel นะครับผมอยู่กับพ่อน้องนาริตะคนเก่าคนเดิมครับผมเพิ่มเติมก็คือว่ารอมาคืนสู้มือสู้เว้นนะครับผมมือนี้กะอ่าทีมงานแพรพราวแสงทองนะครับ ผมก็ได้มาพักที่บ้านพักกรุงเทพมหานครนะครับผมเนื่องจากเรามีงานที่กรุงเทพเนาะนะครับผมช่วงนี้เรามีงานที่กรุงเทพเราก็จะมาพักที่นี่นะครับผมกะกะที่พักกันจอดรถทางทางเสียพี่น้องนะครับผมพากันจอดข้างทางนะครับ ผมกับเพื่อนบ้านนะครับผมเดี๋ยว จะพาไปดูข้างในพี่น้องนะครับ ผมว่าแดนเซอร์เนี่ยจำนวนจำนวน 50 60 คนเนี่ยนอนในในบ้านหลังเดียวกันเนี่ยนอนได้ไหมนะครับผมบ้านหลังหนึ่งนอน 5 60 คนได้จริงหรือไม่นะครับผมจะพาไปดูพี่น้องเพราะว่าช่วงที่ว่ามานี่เพราะว่ามีงานอยู่อันพระรามสามแล้วก็อีกสักหน่อยก็จะมีงานอีกหลายที่ในกรุงเทพนะครับผมก็เลยได้มาอยู่ที่นี่อ่ายาวนะครับผมหลายวันเลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมทางเข้าหน้าบ้าน เอาอันนี้ก็เป็นแดนเซอร์คนหนึ่งที่นั่งรอใครครับผม
เอานางชมวิว
เจ้เมื่อกี้นี่คือเห็นผลพญานาคอยู่ เดี๋ยวจะไปดูข้างในกันนะฮะ ไปเบิ่งข้างในพี่น้อง ไปดูข้างในกันเลย อันนี้ก็น้องตาล
โอ้ย
โอ้ย
มันเลยใส่ตายเลย
เอาคือดากไงแท้เนี่ยดาก
เอาเอา
คือดากไงแท้
เป็นเมียล่ะ
สิไปใช้เนี่ย
อาบน้ำของแต่แล้วครับ
สิไปใช้
แต่ที่พาฉันเจ้าไปธุระอันตัวแม่นครับผม
เจ้ อันนี้แฟนน้องตาล แฟนน้องตาลสิไปเรียนนี่ไปใส่
จะไปซื้อของ
เมื่อคืนนี่ไปใส่มา ที่ไปซื้อของที่ไหนน้องอ้ำตามชาแนลค่
มึงขึ้นมาได้ไปไซเดอร์เนาะ
สวัสดีค่ะ
ะ
ต้องถามเอมมี่
เอมี่แฟนทุกคนในวงค่ะ เป็นเมียคอนวอย
พี่ เอาขึ้นจีฮีครับแท้
เอาแต่เป็นคนสดชื่นเนาะเพราะว่าเมื่อคืนก็เลยว่าแบบ
มึงขึ้นไปไหนมา
เมื่อคืนไม่ได้ไปไหนเลยอะไปซื้อโจ๊ก
เมื่อคืนนี่ก็เป็นบ้าตำรวจจับได้นี่
จะมาตำรวจจับอหย่าง
อันนี้คอนบอย
สวัสดีครับ
มาอยู่นานหรือยังครับ
ก่อนไว้อีกแล้ว
มาอยู่นานไป
มาอยู่ ปีแรก เริ่มต้นครับ
ปีแรก
เริ่มต้นปีแรก
แล้วไงยกเหล็กหนักไหมไอ้
แต่ก็นักอยู่ครับพยาบาลมันใส่คักครับพี่น้องใส่ใส่
เนาะ แมนบอ อันผู้ใดตากผ้าคือตากผ้าเป็นตะยัน
ใส่คักใส่เนี่ย
ใหญ่เฮียใหญ่ใหญ่ส่งในเฮียไปตามปานเพิ่นเด้อ
ท้องเปรี้ยวหรอมั้ง
เหรอ
ครับผม
ของผู้เปรียวคืออยากส่งในผู้ชายบัดนี้คือผากระหมาพร้อม
เอากับผู้ชายเนาะ
เด้
เออ เขาเป็นผู้ชาย
ผู้ชายเดี๋ยวไปดูข้างในกันว่านอนเป็นยังไงนะครับผม พี่เราเบิ่งเกือบก็ทั้งเก่าท่านจะบอกกับพี่เราเบิ่งเกือบกันเนี่ยไม่เป็นบัตรพี่น้อง อันนี้คือทางเข้าบ้านนะครับผมก็นอนกันแบบตามธรรมชาติ เออบางคนก็ว่าคือบ่มีห้องส่วนตัวให้น้องน้องแดนเซอร์นะครับผมเพราะว่าเรามาพักชั่วคราวนะครับผมเจ้าใจข่อยเซารีสอร์ทติพี่น้องคันเซารีสอร์ทนี่คือว่าบุหลาคือสิจ้างวงวงละหาคือละหาแสนบุหลาว่ารีสอร์ทนี่ก็ประมาณหลายชีวิตแห้งพี่น้องนั่งดนตรีแล้วก็
ต้องสิบกว่าห้องขึ้นไป
เออ
สิบกว่าห้องขึ้นไปครับ
อันนี้บ้านพักหลังเดียวอยู่ได้ เพราะว่าทุกอย่างก็นี่เขายังอยู่ได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นมุมนอนนะครับผมก็จะนอนเรียงกันแบบนี้ นอนชั่วคราวคือเรานอนชั่วคราวก็จะประมาณนี้นะพี่น้องเด้อเห็นบ่ น้องก่อนกับเอเล่น้องบิวตี้ชาแนลสาวนี่ก็เป็นยูทูบน้ำมู
โทรศัพท์ความจำเต็มเฮ็ดบ่ได้
เตี้ย
ถ่ายเอียงตอนแพ้วผ้าอยู่นั่นน่ะ
ข้าโทรศัพท์หาผู้เบา
โอ้ย
มุ่งไปเที่ยวไปน้ำมู
ไปเฮ็ดหยังบ่มีเงินเงินสิเบิด้
เอ ย เอาไว้แต่ให้ผู้ใช้เนาะปีเนาะสายปีสายปีนั่นนี่พี่น้อง
เศร้าปีแล้ว
อันนี้ก็นอนประมาณนี้ อันนี้ก็โอ้โหที่นอนอันสองคนนี้ทำไมอลังการจังอะ
หอบมันจะบ้านเลยเนี่ย
มีฟูบด้วยอะ
มีโฟก
ไม่น่ารถเต็มของพวกมึงนี่ของพวกมึงก็เต็มแล้วอยู่กูบ้านเนี่ยเป้าผมมาเนี่ย
เป่าผมสระผมอาบน้ำ
อันนี้มองนอนต้องตาลตัดต่อไปพร้อม
ไปบ้านจอมจะสิเปิดประตูเขาไปปิดน้ำในห้องน้ำด้วยจะอีหยัง
อยู่ใส่ก่อน
เจ้าอะไรจอมจะสิเปิดประตูเขาไปปิดน้ำในห้องน้ำน้ำเต็มหรือเปล่าน้ำเต็มหรือเปล่า
เออ ผู้ใดผู้ใดอาบน้ำน้ำล้นๆเนี่ยผู้ใดอาบน้ำมันคือปล่อยให้น้ำล้นแต่มันยืนนะหันศูนย์ฮะใส่บักท็อปนี่บ่ไอ้ท็อป
โอ๊ยไม่ได้นะคะจะเปลี่ยนชุดนะคะ
เดี๋ยวขอดูห้องนี้ก่อนรีวิวห้องนี้ก่อน ใครนอนห้องนี้บ้างเนี่ยว่ามีแอร์ด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหเย็นฉ่ำติดแอร์คอมพิวเตอร์
ค่ะ
ห้องบะนี่อุ้ยหนาวห้องนี้ว่ามันห้องเย็นว่ามันโลกเย็น
โอ๊ย
อันนี้พี่ท็อปพี่ท็อปนะฮะ ไม่ใช่ท็อปนารากรนะ
โอ้ยหาว่า
ท็อปปูเปี้ยว
น่าสดมากเลยอะ
อืม อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งผู้ใดนอนหลอดตีนคือหน้าผากเจ้าของว่าขึ้นไปดำฮอดหน้าผากนั่นเพดานพุ่น
เอมมี่ เอมมี่นะเอาหัวไปข้างล่าง
อย่าว่ามันเอาตีนขึ้นไปหันตีป้าเบิ่งตีน เป็นห้อยตีนอยู่หมองกัน
มาฟอด
ถือกดาวซะเนาะอันนี้กินยังนี่
กินข้าวค่ะ
ป้าดกินน้ำยังนี่
ตำบักหุ่งอาหารคุณตำบักหุ่งอยู่คุณ
เจ้คือว่าหนึ่งกุ้งหนึ่งยังฮะแท้ใส่กุ้งอะนะ
พยาบาลมาซื้อให้กิน
อันนี้น้อง น้องเอ็มฮิม อันนี้น้องเอ็มฮิมชาแนลน้องเอ็มฮิม
พยาบาลมาซื้อนี่ให้กินจ้าแต่ซื้อแต่เราก็อยากให้คอยกิน
อันใดอะ ใส่เบิงป้าดอันนี้ที่นกรเลี้ยงปะนี่
เออ
โอ้
พี่ของเขานะพี่
บูยอันนี้อะไรนี่
เอาซีฟู้ดนึงเขาจะนึงเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดราด
แม่ครัวปะนี่
แม่ครัว
อืม
เบิ่งเบิ่งมาในเบิ่งเบิ่งหุ่นกู
เดี๋ยวขอเบิงเล็บแม่ครัวเนี่ยไล่ออก
เป็นหยัง
เล็บยาว
เฮ็ดแล้วกินแซ่บบ่แซ่บเบิ่งหุ่นแม่ครัวโลดค่ะ
อีมีมันเนียนมันเนียนท่าเธอตัวว่า อันเย็บเพิงอ่ะเล็บยาวยาวเหี้ยเขาว่าสั่น
อันนี้
เออ
อ่ะ ใส่พูดเลยว่าไผ่เบา
เออ
ผู้ใหญ่บ้าน
เออ
กล้าสาบานไหม
สาบานเรื่องอะไร
สาบานว่าฉันนี่ทายพี่พึ่ง
ฉันไม่
แฟนทุกคนรู้แฟนคลับรู้
พยาบาลว่าหยังว่าหัน
อ่ะ
ฉันน่ะบ่เคยไล่แม่เลย
เออ
บอบอกกูไปเสือไปทั้งนั้นอยู่นี่
อ้าวอ้าว
แต่ตัวกูเองกูยังเสือกูบ่ได้อยู่
เออ อาจจะหูฝาดอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้แต่ว่าอืม
ใช่ไหม
อันนี้ อันนี้เป็นปลาหมึกเหรอ
ใช่ปลาหมึก
โอ้โหอะข้างใต้นี่คือมีอย่างที่ปลาหมึกติดเบิดเลยบ่นี่
นี่หมึกอันกระดอง ปูมาด้วยปูมาสามตัวตัวสองข้อมือเนี่ยแหละ
อ๋อไม่อะ
เนี่ยหนึ่งเดี๋ยวแล้วประมาณมันสิแห้งมันสิเนื้อมันสิหายเออ
มันจะไม่อร่อย มันจะติดอันนั้นไง
เอาแล้วถ้าเกิด
ไม่เราจะคีบออกก่อน
บนหนึ่งที่หลังอ๋อ เพื่อ
เอาความรวดเร็วทันใจ
อ๋อ
สองเซตบอก
เอาลงก่อนสุกก่อนเอาขึ้นก่อน
เดี๋ยว
หนึ่งสองเซต
มันมันเอาทั้งปูทั้งอันอันทั้งอันปลาหมึกแล้วน้ำกัน เอาฉันมาปลาหมึกมันมันกระสูงอย่างอยู่ดอกว่าบ่อย่างดอก
แบบโอ้ยเราไม่กินสุกมากนะสมมติว่ามันจะเหนียว
มีเดียมมีเดียมไร
อื ม มีเดียม
มียังวะ
ของครัว
มีเดียม
เออมีเดียม
เสร็จของครัว
ยังไงนะพี่พึ่ง
มีเดียมเขามามีเดียมอีห่ามึง
มีมีเดียมอะไรนะแม่
แล
มีเดียม
โสดแล้วบ่นี่
โสดแล้วค่ะ
อ๋อ
กะจิโสดตัวเนอะ
ปลาผัวปลาหยังปลาอะไรก็เป็นบ้า เอาเครียดหนังสั้น
ชีวิตมันต้องมีความสุข
เออ เอาไหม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 
ชีวิตต้องมีความสุขไหม
กินแล้วก็ล้างใช่ไหมครับนี่
แมนค่ะ
เออให้ไม่ล้างทำไมทำไม ถ้าไม่ล้างทำไง
ฮะ ก็บบี้สวยใจจริงๆครับ
เอ อ พี่น้อง
เรื่องการตลาดของเรามันเด้
อืม ห้องน้ำพูดอะไรเขาวะ
พี่เจมเจม
เอา ที่ส่งเสียงประยานแถอ้ามาสั่นไปดูห้องอีกชั้นหนึ่งข้างบน เขาก็มีนักร้องนอนอยู่ข้างบนอยู่นะ แต่ว่าชั้นสองจะมีแอร์ ชั้นล่างก็มีแอร์ มีแอร์ทุกห้องนั่นแหละ มีแต่ห้องโถงไม่มี ห้องอื่นมีแอร์หมด ขออนุญาตนะคะ
ว่าอยู่ยังบ่ได้
อันนี้ห้องอีกห้องหนึ่งไปไหนหมดแล้วเนี่ย
ไปตลาด
เหรอ อืม ห้องนี้ก็มีแอร์ใช่ไหม มีอยู่ซอดอยู่ แต่ก็เย็นอยู่เนาะ อันนี้โซเฟอร์กิติมิศักดิ์ขนชุดขนทุกอย่าง อันนี้อีกห้องหนึ่งนะครับผม เอ้า นี่ที่เล่นกว่าขึ้นมาถ่ายอยู่พี่ จัดฉากวันนี้ เต้ยรังสีมันนะครับ เต้ยรังสีมันพร้อมที่สุดในวงนะครับ คนนี้
เดี๋ยวก็สิขันก่อนครับ
เอาอาบน้ำยังเนี่ย
ยังครับ
ไม่ไปไหนแล้ววันนี้
เจ้าสิไปไหน
ฮะ
เจ้าสิไปไหน
ไม่ได้ไปไหนจะไปซื้อของ อันนี้เราสองคนบอก
อ่าบ่มีคนนอนนำ
อ๋อ
เขาย่านผู้ข่อย
ไผ่สิมายานที่ยังนั่นยะหล่อน เขายานสันแข็งหรือเปล่าไปถือครั้งเขา
ถ้าแม่นยังบ่อยากเพิ่นว่า
ฮะ
ถ้าแม่นยังบ่อยากซั่น
อีแม่นจะมาอยากดิโอ้ยขัดอีแม่นมาอยากนี่สสพอจะน่าจากของเด้อเนี่ย
แม่นยังมามาเนาะเออไปนอนนำ
ขนาดเปิดให้เขามาเอาเขา
ไปนอนกลางยังดีเนาะบ่มาเนาะ
เขาย่านสันแข่งกันยังวะดูเย็นดีเนาะห้องนี้เนาะว่าว่ามันอันนั้น ก็จะประมาณนี้นะครับผมกะ บ้านมันก็มีแค่สามห้องนอนนะครับผมก็นอนรวมกัน เพราะว่ามันก็เป็นงานที่แบบว่าชั่วคราวนะครับผมเสียหายไปนอนเดี๋ยวว่าอ่าอันนี้ก็คือถือว่าถือว่าดีในระดับหนึ่งแล้วนะครับผมที่ให้ทีมงานได้พักนะครับผมชั่วคราวนะครับผม อ่า อันนี้ก็แผนกตัดต่อพกคอมไปทุกที่นะครับผม
ครับ
น้ำอะไรนะ
น้ำมันน้ำกระเจี๊ยบครับผมสั่นมันมาน้ำก๋วยเตี๋ยวสั่งไลน์แมนมา
โอ
มันก็เลยมาน้ำก๋วยเตี๋ยวแถมครับ
้ เป็นหยังคือพกคอมมานำ
พอความมาเอ่อเพื่อนมีไลฟ์สดของบอร์ดจังซี่นะครับ ผมก็ไปขอไฟทางอันไลฟ์สดใหญ่เขาแล้วก็เอามาตัดนะครับ ตัดแล้วก็ลงให้บอร์ด
อืม อันนี้อันนี้ลงยังบอสได้สั่งยัง
นะครับ บอร์ดบอร์ดให้สั่งเลยครับ
อ๋อ มีแต่ของฉันใช่ไหม
แม่นครับ ช่วงของบอร์ดมีแต่เออตึ๊ดตึ๊ดตัดสุหมองเลย
ตัดตัดตัด
กระตุกเบิดเบิดสุหมอง
อันนี้ก็น่าอดเอาอะไรตายอยากพี่น้องนะครับผม
นอนแล้วค่ะ
โอ้สิบานอนเซ็กซี่อยู่อะเพื่อนนี่ไผสิอยากขึ้นอยู่นั่น
โอ้ยบอยันลำหุยออก
โอ้ยลำหุยบักไลยุ่ยนั่นน่ะ
ลำหุยก็ไล่คุยยามันโทหรือตรงนั้นนอนหนีบไป
<laughs> โอ้ยใครมันออกบ้านดีบ่ฉันแบบว่าฉันไม่เฮ็ดบุญแปดวัดแปดวัดเลย
มือขึ้นแต่อยากหัวเด้อพยาบาลโตกี่ตม
ขี้ตมอยู่ใส่
อุ้ยบวกบวกเขาอาบน้ำมันเด้อ้
โอ โอ้ยขี้เข็บขี้เข็บสิตอด
ที่เคฟตัวบางแง่นึงแต่ตอนพยาบาลนะบอกพยาบาลจะเนี่ยจะหายสามมือสี่มือ
ปาด เมื่อคืนนี่พี่น้องขี้เข็บขี้เข็บ
มันโตใหญ่แฮง
โตซองนิ้วพี่น้องนะครับผม
ยืนหนึ่งทุกคนแบบแหวกข้างให้แบบนี้คน
ไม่ไม่แบบ ถ้าฉันถ้ามันมาไตไตขาฉันเนี่ยคือฉันทุกคนอาจจะโดนอาจจะมีคนโดนตอดอยู่ จบเจียใส่เกือบแตะแหมมันสิตอดกูแมวอหย่างไตเข้าไปในหัวเขากูแล้วลงมาวะ
ลงความผิว
ปาด ซ้ำนั่นล่ะแล้วก็ย่องๆบอก
ตัวมาสองผิวสองผิวนี่
เพียจากจากพี่มอดพี่
บ่ได้นอนไห้นะจ้าเข้าโรงพยาบาลเลยเด้อ
เออ มันใหญ่แห้งพี่น้อง
ไม่ได้มาต่อเท่านั้นล่ะ
มาในบอร์ดตั้งกล่อง
โอ้ยสิปีคลิปแล้วนี่พี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้กับพ่อลูกอ่อนนิ้งธนกรด้วย
เฮ้ยพ่อหรือวันไหนบ่มี
เอาบ่มีแต่โอ้โสด
โสด อายุ 17 ปีครับ
โอ้โห
ลูกเต้าเดาได้กับบ่มี
เต้
อายุสิบเจ็ดปีตั้งแต่
สิบเจ็ดปีตั้งแต่ไปพันเกิดพุ่นน่ะ
ผมจะมีเรื่องเคลียร์กันกับผู้ใหญ่ภาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้อง
เออบอกให้ฟังก่อนว่า
พี่น้องบอติดตามทางช่องธินกรชาแนล
ปี คลิปนี้โซสีลง พี่น้องคอยไว้ฟังคอยแอบมือเศร้านี่เนาะคอยคอยคุยโทรศัพท์เนาะคอยคุยโทรศัพท์อันบัดนี้คอยก็เลยคอยก็เลยย่างไปห้องน้ำ
เจ้าคอยได้พอคอยอายคน
ซึ่งห้องน้ำบ้าน ซึ่งห้องน้ำบ้านหลังเนี่ยคือทุกคนจะรู้ว่าชั้นสองมันต้องล็อก แล้วเราก็ไม่คิดว่าใครจะไม่รู้ใช่ไหมล่ะเราไม่ได้คิดว่า
ต้องรอฟัง
แมนบุคลากรก็มีแต่คนเก่าๆแต่ว่าเรากับพึ่งมาเราห้องก็ลืมเข้าคอยกับเปื่อหน้าไปพี่น้องเฮ้ยอย่างน้ำพี่น้องเออหำซีกีเรียอยู่หำเราบักไงหนึ่งพี่น้อง
พ่อแม่
ใครอยู่แต่ว่าหำรถใหญ่อยู่เออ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 โอเคอยู่สันดอก
บอมีการบ่ปิดนะเปิดเขาเร็วไม่สี่ข้างเลย
กูก็วิดีโอคอลนะสู่ใครเดินเปิดกล้องหลังวิดีโอคอลอยู่บ้านเบาน้ำมูอยู่ เปิดไปเห็นหินที่นก่อน อาบน้ำคุมหำปึ๊บ
บอผู้ใดเสียเก็บใส่สภาพ
ไผสิบ่ตกไผสิบ่ตกใจกูก็ยืนข้างเนี้ยโยเสียเนาะ
เจอยังก่อพี่บันเจอยังก่อ
เจอหญิงอาบน้ำ
ฮะ พี่หนิงนะก็อาบน้ำอยู่
เหลืออยู่เหรอเหลืออะไรอยู่เหรอ
บ่เหลือยังเหลือผู้ใดใส่สภาพน้ำมันเนาะ
บ่เหลือหยังเหลือแต่หำโกโดซีอยู่นั่นทั้ง
เห็นอยู่ว่ะ
เห็นอย่างเนาะมันก็บ่ได้ตกใจไปแต่มันก็ธรรมดาแต่ว่าเขาก็ตกใจอยู่เพราะว่า
เว้อ
เอ้า
เพื่อนอายุเพื่อนแบบว่าเพื่อนบ่ได้ล็อกของห้ามปกติถ้าถ้ามีคนอยู่เท่านั้นน่ะเปิดไปมันไม่ดังคึกกันวะเปิดไปไม่ดังคึก
โอ้ยบ่มีผู้ใดเห็นห้องน้ำสองประตูดอก
เออ
ห้องน้ำมันเป็นสองประตู
เออบ่เคยเห็นนะบ่เคยเห็น
มันเป็นสองประตูทุกคนรู้ใช่ไหม
แท็กซี่นะเมื่อคืนนี่
เต้
โอ้แท็กซี่แท็กซี่คือที่ระบายที่ดี
โอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้กับช่องทีมงานทุกคนแล้วก็นะครับผม everyone
เลื่อนไปขี่รถย่างๆมาบ้านละ
in the group นะครับผม
ไอ้สัตว์
work in the อีวอลไปที่สุดแดนพี่น้อง
เขาเป็นคนแล้ว
บ่คือหนึ่งที่นกรได้หนึ่งนกรบอกทั่วยุโรปบอกฝรั่งก็เป็น
หมูจะว่า
ไปฮอดฮ่องกงปุ่นน่ะนิ่งที่นกรน่ะ
ต้องบอกไทยกับว่าสัตว์
เราไปหยังหูบ่
อย่าง
เราไปขายหำ
โอ้ย
เศรษฐกิจบ่ดีขายหำกระบอกก็ได้กลับมาลองเพลงมันบ่ไอ้
โอ้ว้าวเนาะ
เว้าเด่นบ่หัวพี่น้องบ่บอกก็บ่ได้หัวพี่น้องเอ้ยบ่ได้ผัวกับหมู่เขาเจ้าเขาว่าเซิงพี่น้องอาซัมนี่สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
Zombie Apocalypse.